ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเจมส์พัทครับ
สวัสดีครับไตเติ้ลครับ
ครับผมต้นน้ำครับ
ครับผมเตียวหุยครับ
ครับชิคเก้นครับ
หลังปิดโควิดไปแต่ละคนมี skill อะไรติดตัวเข้ามาบ้างคะไหมคะ
ถ้ารู้ถึง skill ต้องให้เจมส์ก่อนเลย
skill อะไรพูดไปพี่
เอาไป
อันนี้เหรอ skill อะของผมก็จะเป็นการเหมือนกับดูหนังฟังเพลงอะไรพวกนี้
อันนี้คือเรียกว่าเรียกว่า skill
มันเป็น skill คุณสามารถนอนดู Netflix ได้ทั้งวัน
เดี๋ยวว่า
เอออะไรอย่างนี้นะก็ คิดว่าเนี่ยเป็น skill ของผมในการดู Netflix แล้วก็การนอนที่เยอะขึ้น
skill ดู Netflix
ผมก็ไม่ต่างกับพี่เจมส์ครับ เชื่อว่าทุกคนก็เหมือนกัน นอนดู Netflix แต่ว่า skill wakeboard ครับ
skill ไม่ตอนตอนปิดโควิด
มันไปได้เหรอ
ไปกับใคร
ไปต่อ
โป๊ะ อ้าวโป๊ะเอาโป๊ะเลย
ครับผมของของผมนะฮะผมก็ได้มีโอกาสนะได้ทำ YouTube เป็น channel ของตัวเอง ตอนนี้เจ๊งไปแล้วที่ทำแล้ว เฮ้ยซึ่งในซึ่งใน channel ของของผมเนี่ยผมทำหลายอย่างมากนะครับไอ้ผมเจมส์เนี่ยผมก็เป็นคนตัดให้ นะก็เป็นเป็นช่าง
เตารีดเตารีด
ให้เองเลยทำอาหารกับเตารีดก็เคยทำมาแล้ว เอาดูใช่ไหมครับ
ดู
เทปสามทำเทปสามทำอะไร
เออ ขวดน้ำ
ตอบไม่ได้ผมไม่สามต่อนะ
ขวดน้ำขวดน้ำขวดน้
ไม่ให้ใครตอบต่อเลยนะ ถูกอันนี้ถูกโอเคครับ
คุณได้ skill เลยไปไปฝึก skill ขายเสื้อผ้ามา ไปขายเสื้อเสื้อมือสองเป็นเสื้อวินเทจอะไร
ำเท่าแก่นี้เหรอคะ ธุรกิจเป็นยังไงบ้างคะ
ใคร F เสื้อร้านมึงเยอะสุด
นี่ให้พี่ต้นน้ำมาเข้ามาช่วยพี่ต้นน้ำเป็นคนช่วยแล้วก็เป็นคนซื้อเยอะที่สุดด้วย กำไรมาจากพี่ต้นน้ำล้วนๆเลยนะครับผมวันไหนที่พี่ต้นน้ำไม่เข้ามาไลฟ์ด้วยคือหายหมดเลย ครับผมอ่ะของไอเกนบ้าง
ครับของผมก็มี skill ที่ทุกคนเห็นนะครับ คือเล่นเกมเลยครับ เปิดช่อง
อ๋อเราเป็น cast เกมเหรอ
เกม
ช่องของตัวเองเลยครับ
ชื่ออะไรนะ
ติดตามได้นะครับ ชื่อว่าแว่นแดงเกมเมอร์
แว่นแดง
ที่มาเนี่ยมันมีที่มาตรงที่ว่าตอนมัธยมครับใส่แว่นแดงครับ ซึ่งเป็นเด่นคนเดียวในโรงเรียนครับ และกฎโรงเรียนคือห้ามใส่แว่นสีชุ่มฉ่ำ
อ้าวเหรอ
มีกฎอย่างนี้ด้วยเหรอ
ก็ใส่
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ก็มี channel channel เกมเหมือนกันนะ
เอาไม่ไม่ไม่
เนี่ยแต่เป็น channel เกมนี่นมแดงเกมเมอร์ ออกอากาศได้ไม่ได้นะ อ่าตอนนี้ก็ได้ข่าวว่ากำลังถ่ายกำลังถ่ายทำซีรีส์พันท้ายภาคสองใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างหลังจากที่ได้ไปออกกองกันมาเพราะว่าก็เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกของแต่ละคนใช่ไหมเป็นไงบ้างครับ
เป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมได้ได้เป็นตัว main ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นนะครับ ได้ประสบการณ์เยอะหลังจากไปออกกองมา ตอนนี้ก็ใกล้ใกล้จบแล้วครับ ก็
ก็อะไรมีก็อะไร
ก็พี่เจมส์
ก็รู้สึกว่าอ่ะได้รับโอกาสได้เล่นซีรีส์เรื่องแรก แรกๆก็มีตื่นเต้นบ้างแต่หลังๆก็รู้สึกว่าอ่ะทำงานง่ายขึ้นเริ่มเข้ากับเพื่อนๆได้แล้วก็ได้ประสบการณ์อะไรจากเพื่อนๆพี่ๆในกองเยอะเลยครับก็รู้สึกว่า ดีใจ
เรานี่ตลอดเลยนะ
แกล้งแกล้งแกล้งไม่แล้วแล้วจากที่ไปออกกองมาเนี่ยสิ่งที่ยากที่สุดเวลาไปออกกองเนี่ยคิดว่าอะไร
กลายเป็นคนสัมภาษณ์เอง
สำหรับผมนะ สำหรับผมคือ
การนอน
การนอนอยากนอนนอนเที่ยงคืนอยู่แล้ว ปัญหาของผม
แล้วเจมส์นะครับพบว่าปัญหาในการออกกองที่เรามีอะไรบ้าง
ในการออกกอง ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะว่าเมืองไทยเป็น
อ่าเรื่องอากาศ
และสภาพอากาศต่างๆที่ทำให้การทำงานไม่สามารถ ต่อไปได้
มึงร้อนเองแล้วมึงโทษละกัน
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
ไตเติ้ลตอนนี้เป็นหนึ่งคนเดียวที่เรียนออนไลน์อยู่
จบแล้ว
จบหมดแล้วจบหมดแล้ว
เอ้านี่อยู่สังกัดเดียวกันปะครับเนี่ย
ใช่
จบแล้วสิไหนพี่พี่จบแล้ว
ตอนนี้ยังเรียนแบบ
ออนไลน์อยู่ไหมคะ New Normal
ใช่ตอนนี้ก็เรียนออนไลน์ครับก็
หรือไม่เรียน
ปกติไม่เรียนออนไลน์ก็ไม่เข้าอยู่แล้ว
อ่ะส่วนส่วนตัวเราคิดว่าการไปเรียนปกติกับเรียนออนไลน์อะไรมัน ยากง่ายกว่ากันตรงไหน ซีเรียส
การ
ตัวถามอ่ะตัวถาม เรียนปกติเรียนออนไลน์
ก็สำหรับ สำหรับการเรียนปกติกับเรียนออนไลน์แตกต่างกันยังไงสำหรับผมคิดว่า ชอบเรียนออนไลน์มากกว่า อันนี้จริงส่วนตัวชอบเรียนออนไลน์มากกว่าเพราะว่ามันได้อยู่ห้องเราสามารถแบบเปิดคอมปุ๊บขึ้นมาอยู่บนเตียงแล้ว เปิดหน้า
แต่คือไม่เรียนนะทำอย่างอื่น
พี่พี่ที่เรียนจบแล้วเมียจะแนะนำน้องไหมคะ
ไม่ไม่ผมผมก็ชอบนะการ New Normal ใหม่เนี่ยเพราะหลังๆมาพอแบบว่าจะ read through บทหรือว่าอะไรกันนะก็เป็นออนไลน์กันหมดแล้วใช่ไหม พวกผมเอา standee ตั้งเลย ยิ้มอยู่อย่างงี้ ตั้งไว้เลยแล้วก็ไปทำอะไรก็ทำนอนก็นอนแล้วตั้ง standee ไว้พอถึงตาเราเราก็ค่อยแบบสลับตัว standee นะ
แล้วระหว่างแล้วระหว่างที่เพื่อน read through กันอยู่เราทำอะไรคะ
ยิ้มอะ
ตัวเราจริง
อ๋อเลยจริงเหรอนอน ง่ายๆเลยนะผมว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดอะที่แบบเรียกได้ว่าเป็นปัจจัย ที่ห้าที่หก ของเราตอนนี้เลยคือหน้ากาก ใช่ไหมพอเดี๋ยวนี้พอเราไม่มีหน้ากากทางนี้ทางนี้ประจำวันเนี่ยมันยากเยอะนะเซเว่นเนี่ยเข้าไม่ได้แล้วใช่ป่ะใช่ใช่ ว่า
ว่ามีอะไรเป็นเขาเรียกว่าอะไรแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ยต้องพกติดตัวตลอดคิดว่าแบบมันเป็นสิ่ง เป็นอีกหนึ่งสิ่งปัจจัยที่จำเป็นใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึงเชื้อโรคมันเชื้อโรคเราเวลาไปจับอะไรเราก็ต้องทำความสะอาดมือ ไตเติ้ล
หมดแล้วมั้ง หมดแล้วมั้งสองอย่างเนี่ยก็หมดแล้วแหละ
หน้ากาก
เอาเนี่ยให้เลย
อย่า
โฆษณาหน่อยครับ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
ห้ามทำไมต้องจะไม่ห้ามต้องไม่ห้าม
อ๋อจริงๆมีอีกอย่างหนึ่งด้วยว่ะ มีอีกอย่างเว้นระยะห่างเว้นระยะห่างหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรถึงสองเมตรนะผมอย่าเข้าใกล้กันมากแล้วก็อย่า
แล้วอันนี้พวกเราเป็น
ไม่ใช่
ไม่ไม่ได้เว้นระยะห่างอย่างเลย
ก็อยู่ในพื้นที่ปลอดภัย
คนจะได้พูดไปหมดแล้ว
เหลืออะไรให้เพื่อนพูดอีกบ้าง
สรุปสรุป
ครับสรุปนะครับก็นะครับสิ่งที่พวกเราได้ปรับเปลี่ยนไปนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับก็คือหมั่นล้างมือนะครับแล้วก็ ใส่หน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างนะครับเพื่อความปลอดภัยครับ
โอเค
พี่เพิร์ดสัมภาษณ์อยู่
ไม่เป็นไร
ผมไปสัมภาษณ์ให้
ฝากอะไรถึงฝากอะไรถึงแฟน
โอเคครับผมนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมนะฮะเราก็ฝากน้องทั้งสองคนของเรานะครับน้องเล็กของเรานะครับกำลังถ่ายทำซีรีส์เรื่อง TharnType สองนะครับฝากติดตามด้วย แล้วก็นอกจากนี้นะครับสังกัดของเรายังมีช่อง YouTube Channel นะครับชื่อว่า Channel Ultimate TROOP หน้าคนก็เป็นหน้าสนุกอะ
ส่วนมากเป็นพี่สนุกถ่ายมาก
เออนะมินมินโทเซ็กชวลนะครับตอนนี้ที่กำลังไปได้ด้วยดีนะรายอื่นตอนนี้รายการอื่นตอนนี้เจ๊งหมดแล้ว
ไปไม่รอดแล้วกัน
ฝากมีโทเซ็กชวลแล้วก็สังกัด Ultimate TROOP ด้วยครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ